สื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้มีตัวแทนประชาชนจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมา ยื่นหนังสือนะครับถึงประธาน คณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน นะครับซึ่งวันนี้ผมนะครับพงศธร ศรเพชรนรินทร์นะครับในฐานะรองประธานกรรมาธิการก็มารับหนังสือนะครับเดี๋ยว เนื้อหาสาระเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะให้ตัวแทนของชาวปราจีนบุรีมาชี้แจงก่อนนะครับเชิญครับ
ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมสุนทรคมคายนะครับตัวแทนกลุ่ม ปราจีนบุรีเข้มแข็งนะครับก็มาขออ่านแถลงการนะครับแถลงการเครือข่ายปราจีนบุรีเรื่องคัดค้านการนำจังหวัดปราจีนบุรีเข้าสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี นะครับตามที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบาย เขตพัฒนาเศรษฐกิจ ภาคตะวันออกมีการจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย เพื่อขยายพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับหรือ อี อี ซี มาที่จังหวัดปราจีนบุรีตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นพวกเราเครือข่ายปราจีนเข้มแข็งและภาคีเครือข่ายไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับแนวคิดดังกล่าว โดยมีเหตุผลสำคัญดังนี้ หนึ่ง พระราชบัญญัติเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือ อี อี ซี เป็นกฎหมายที่สร้างความเหลื่อมล้ำระหว่างพลเมืองไทย กับนายทุนนายทุนต่างชาติแบบสุดขั้ว ด้วยการสร้างมาตรการลดแลกแจกแถมให้ทุนต่างชาติในหลายมิติ สอง เป็นกฎหมายที่เกิดในยุครัฐบาล คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ คสช.ที่อาศัยอำนาจพิเศษมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันเป็นกฎหมายที่ปิดกั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนมากที่สุดฉบับหนึ่ง สาม การบริหารงานในเขตพัฒนาเศรษฐพิเศษภาคตะวันออกภายใต้กฎหมาย อี อี ซี ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันถือเป็นความล้มเหลวโดยเฉพาะประเด็นการควบคุมและการจัดการมลพิษขยะพิษและกาก อุตสาหกรรมอันตรายที่ไม่สามารถกำกับควบคุมการจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนกลายเป็นปัญหาเพิ่มหนักขึ้นดังปรากฏข่าวเป็นรายวัน สี่ กฎหมาย อี อี ซี กลายเป็นเครื่องมือเอื้อประโยชน์ ให้เกิดธุรกิจสีเทานำไปสู่การกระทำความผิด หรือการละเลยความผิดรับผิดชอบต่อประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศในด้านต่างๆเช่นสิ่งแวดล้อม สังคมวัฒนธรรมสิทธิชุมชนจนให้คนท้องถิ่นดั้งเดิมกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง ห้า การขยายพื้นที่ EEC มายังจังหวัดปราจีนบุรีอ้างถึงเหตุผลทางเศรษฐกิจเป็นที่ตั้งและมองมิติ ด้านฐานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม พื้นที่การเกษตรและมิติด้านสังคมวัฒนธรรม เป็นเรื่องรอง โดยอธิบายว่าการพัฒนาต้องยอมแลกกันบ้างเพื่อความเจริญ ทั้งที่ความเจริญเหล่านั้นไม่ได้เป็นของประชาชนในพื้นที่โดยตรง แต่เป็นของทุนต่างชาติมากกว่า หก สำนักงาน EEC ต้องประเมินผลสัมฤทธิ์ของการใช้กฎหมาย EEC ตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เสียก่อน เพื่อให้เห็นข้อดีข้อเสียของกฎหมายที่ใช้มาแล้วมากกว่า ห้า ปี ก่อนที่นำกฎหมายนี้มาใช้กับจังหวัดปราจีนบุรี เหตุผลทั้ง หก ข้อเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นจากเครือข่ายปราจีนเข้มแข็ง และองค์กรภาคีเครือข่ายอื่นๆ ที่มากันในวันนี้หากเป็นเหตุผลมากพอที่จะบอกกับรัฐบาลและสำนักงานกรรมการนโยบายเขต พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกว่าเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่ท่านจะนำจังหวัดปราจีนบุรี เข้าไปอยู่ในเขตพิเศษภายใต้กฎหมาย EEC จึงขอประกาศคัดค้านนโยบายนี้อย่างถึงที่สุด จากนี้ไปพวกเราจะทำการสื่อสารรณรงค์ทุกรูปแบบ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจต่อประชาชนชาวปราจีนบุรี ให้เห็นถึงภัยคุกคามที่กำลัง ผ่านเข้ามาต่อระบบและกลไกของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ทั้งนี้พวกเราจะประสานกลุ่มองค์กรภาคีเครือข่ายภาคประชาชนให้ออกมาส่งเสียง เรียกร้องและเคลื่อนไหวร่วมกันให้เป็นวาระประชาชนเพื่อหยุดกระบวนการยกปราจีนบุรีให้กับทุนจีน จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายจึงแถลงมาณโอกาสนี้ด้วยความเชื่อมั่นลงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มปราจีนเข้มแข็งครับ
ครับขอบคุณคุณสุนทรครับผมในนามของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับเรา ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนพื้นที่ EEC เริ่มต้นจากยุคคสชนะครับที่ประกาศในเขตสามจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยประกาศแบบไม่มีส่วนร่วมนะครับประชาชนไม่ได้มีสิทธิ์ออกเสียงว่าจะเอาหรือไม่เอาหรือไม่อย่างไร ดังนั้นกรณีนี้เนี่ยเมื่อจะมีการขยายพื้นที่ตอนนี้เราอยู่ในยุคประชาธิปไตยนะครับก็ ขอรับเรื่องทั้งหมดไปดำเนินการพิจารณาและก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้มีกระบวนการ รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ ฟังจริงๆว่าชาวปราจีนบุรีต้องการ การพัฒนาจังหวัดของตนเองอย่างไรนะครับซึ่งกรณีนี้ต้องพิจารณาตั้งแต่เรื่องของ พื้นที่เดิมสามจังหวัดใน EEC สัมฤทธิ์ผลหรือไม่อย่างไรทราบปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าเราติดตามจะเห็นว่าพื้นที่ EEC เองตอนนี้มีปัญหาเยอะมากนะครับ เป้าหมายของ EEC คือต้องการพัฒนา เศรษฐกิจ ต้องการดึงดูดนักลงทุน S curve New S curve คาดหวังถึงอุตสาหกรรมการบิน คาดหวังเทคโนโลยี แต่ที่มาเนี่ยจริงๆมีแต่อุตสาหกรรมทุนเทาศูนย์เหรียญ นะครับ ถ้าติดตามในพื้นที่ระยองของผมเองเนี่ยก็มีการติดตามทั้งเรื่องกรณีโรงงานทุนจีนสีเทาหลายกรณีมาก ล่าสุดสสกิจศิลปชัยก็เพิ่งไปจับนะครับแรงงานจีนที่ใช้ฟรีวีซ่าใช้ฟรีวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาทำงานในพื้นที่ อี อี ซี และมีกรณีแบบนี้ มากมายนะครับทั้งเรื่องของแรงงานผิดกฎหมายทั้งเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนที่ไม่ได้ใช้ local content ที่ระบุไว้ใน บี โอ ไอ เองใน อี อี ซี เองนะครับก็ก็คือโรงงานจีนเข้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทย สั่งซื้อวัสดุอุปกรณ์จากประเทศจีนมา ก่อสร้างมาผลิตนะครับทำให้รายได้แทบจะไม่เข้าประเทศเลยรวมไปจนถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆอีกมากมายในพื้นที่ อี อี ซี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของขยะอุตสาหกรรม เรื่องของมลพิษมลภาวะ รวมไปถึงในพื้นที่ปราจีนเองก็มีปัญหาที่เข้ามาที่กรรมาธิการหลายกรณีนะครับที่มีประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ประเด็นเรื่องของของการพัฒนาโรงงานที่ ไม่ค่อยให้ให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมถึงมาตรฐานโรงงานต่างๆ ดังนั้นเนี่ยก่อนจะขยายไปที่ปราจีนผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ ถึงวาระที่จะต้องพิจารณาพรบ อี อี ซี พิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นคำสั่งคสช ยกเว้นผังเมืองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นกรรมาธิการวิสามัญที่กำลังพิจารณายกเลิกคำสั่งคสชหลายฉบับนะครับที่เกี่ยวข้อง ก็ยุคนี้เป็นยุคประชาธิปไตยแล้ว การพัฒนา อี อี ซี ในพื้นที่ใหม่ของปราจีนบุรีก็คิดว่าหน่วยงานทุกหน่วยทุกหน่วยงานต้องให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและฟังเสียงของประชาชน สรุป บทเรียนจากพื้นที่เดิมสามจังหวัดให้ได้ แล้วมาทบทวนกฎหมายพรบ อี อี ซี กันใหม่นะครับ ก่อนจะไปขยายในพื้นที่ใหม่นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คณะกรรมาธิการของเราจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการขอบคุณครับ